ทับทิมกำลังจะไปยุโรปแล้วค่ะทุกคน ยุโรปในรอบน่าจะ 3 ปี 4 ปีได้ <laughs> ในที่สุดก็ได้ไปแล้วนะ ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะคะ แต่ว่า flight เราเที่ยงคืน 50เนาะ ดึกมากตอนนี้ง่วงมาก กำลังรอเข้า gate สำหรับการเดินทางครั้งนี้นะคะ ไม่ได้จองตั๋วเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเป็น pairing ที่แบบหนักหน่วงมาก เท่าที่เช็คมานะ เป็นการเดินทางที่ใช้เวลาประมาณ 37 ชั่วโมงกว่าจะถึงจุดหมายปลายทางนะคะ มาดูกันว่าจะรอดไหม <laughs> ยังไม่บอกแล้วกันว่าเราไปที่ไหนบ้าง ตามไปดูแล้วกันเนาะ อยู่มิวนิกแล้วนะคะทุกคน สถานที่แรกที่เรามาถึงนะคะก็คือมิวนิกเยอรมันนั่นเองนะคะ เป็น stop แรกยังมีอีก2ที่ แต่ว่ามีความข้อมูลน่าจะเปลี่ยนนะ จากตอนแรกที่เราจะต้องอยู่มิวนิกแค่ 5 ชั่วโมงอะ flight ต่อของเราอะน่าจะ delay น่าจะต้องอยู่ที่นี่ประมาณ 7 ชั่วโมงกว่า แล้วก็อีกที่หนึ่งเดี๋ยวเราจะไปสเปนกันนะคะ เพราะฉะนั้นตอนแรกเรา plan ว่าเราจะออกไปเดินเที่ยวที่สเปน แต่ว่าพอดีมีเวลาอยู่มิวนิกเยอะใช่ไหมเดี๋ยวเราว่าเดี๋ยวเราอาจจะออกไปเดินเที่ยวในเมืองที่มิวนิกตรงนี้ก่อนเลย ตอนนี้เราเปลี่ยน terminal นะคะ ต้องไปเช็คก่อนว่าสรุปว่า flight อ่ะมันเลื่อนไปจะออกอีกทีตอนกี่โมงเนาะเอาล่ะ เรากำลังจะเดินไป Terminal 1นะคะ Departure D คือ Terminal 1อ่ะมันมี Departure แบบหลายโซน A B C D E F อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่มีป้ายบอกเลยว่าสายการบินไหนไปตรงไหน เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เราก็เลยไปถาม information มาเขาบอกให้ไป Departure D นะคะกำลังเดินไป สนามบินกว้างใหญ่มาก ดูข้างนอกเหมือนจะไม่กว้างนะ แต่ข้างในคือกว้างมาก สรุปว่า delay จริงๆนะเธอ และเราก็ได้ตั๋วมาแล้วนะคะ เป็นตั๋ว valid ถึงเดือนนี้เนาะ เป็นราคาพิเศษนะคะ 9 ยูโร กี่ทริปก็ได้นะคะ เป็นตั๋วบุฟเฟ่ต์ อยู่มิวนิกแล้วนะคะทุกคน ไม่เคยมาเยอรมันเลย โฉบๆมาหลายรอบแล้ว นี่เป็นครั้งแรกที่เราได้มาเหยียบเยอรมันนะคะ ด้วยความแบบนึกว่ามันซัมเมอร์ แล้วดูฉันแต่งตัว ฉันอุตส่าห์เปลี่ยนชุดเพื่อมาเดินเที่ยวในมิวนิก <laughs> ฝนตกจ้า หนาวมากจ้า ประมาณแบบ 18 องศานะคะ ก็จะมีแบบเด็กๆมาทัศนศึกษากัน แต่ว่าก็มาพร้อมร่มและเสื้อกันฝนนะคะ เสียใจอ่ะ เรามีเวลาอยู่ที่ประมาณแบบสัก 2 ชั่วโมงเนาะ ก็คิดว่าน่าจะอยู่ที่เดียวเพราะฝนมันตก ตรงนี้นะคะเป็นรูปปั้นพระแม่มารีสีทองนะคะ เป็นเสาเนาะ แล้วก็ด้านบนมีหอนาฬิกานะคะ จริงๆข้างบนตรงนู้นน่ะ มีคนยืนอยู่นะ มีคนขึ้นไปแบบเดินดูหอระฆังหอนาฬิกาได้นะ มีคนอยู่เนาะ ฝนตกใส่แล้ว คือตอนนี้ฝนตกก็ยังมีคนขึ้นไป เราเดินมาด้านข้างต่อนะคะ ตรงนี้จะมีโบสถ์อะไรสักอย่างหนึ่ง เดี๋ยวเราจะเดินไปดู ส่วนด้านนี้เป็นโบสถ์เก่าแก่นะคะ สไตล์โกธิก มีโกธิกแบบชัดเจนมากแก สวยมาก ตอนแรกเหมือนฝนจะหยุดแล้วนะ แล้วก็เดินออกมาถ่ายรูปก็ตกขึ้นมาอีกหนึ่งรอบนะคะ หนักอยู่นะเนี่ย รู้สึกว่าไม่ไหวแล้ว คิดว่า ถ้าอยู่นานกว่านี้ หวัดต้องเป็นหวัดแน่ๆ เดี๋ยวเราจะไปประเทศต่อไปไม่สนุก แล้วเราจะไปสนามบินแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบิน มาดริดแล้วนะคะ ประเทศสเปนเป็นจุดพักจุดที่2ของเราค่ะ ตอนนี้ตอน 5:40 5:40 ไฟล์เราอ่ะออกอีกทีตอน สี่ทุ่ม 40 เพราะฉะนั้นก็ รอต่อไป มีเวลาอีกแค่ไม่ถึง 5 ชั่วโมงอะ แล้วก็เขาบอกว่าเคาน์เตอร์เช็คอินเปิด 1 ทุ่มใช่ปะ เราก็เลยกำลังคิดอยู่ว่า เอ๊ะ เราควรจะออกไป เดินเล่นในเมืองดีไหม หรือว่าจะแค่แบบนั่งรออยู่ตรงนี้หาอะไรกิน และแล้วในที่สุดเราก็เช็คอินได้นะคะ ตอนประมาณ 1 ทุ่มเนาะ รอให้แบบ1 ทุ่มเช็คอินเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยลงมาหาอะไรกินนะคะ ตอนนี้เราลงมาหาอะไรกินที่ข้างนอกแหละ ตรง Arrival Hall แล้วเดี๋ยวค่อยเข้า gate ไปข้างใน เพราะว่าไม่รู้ว่าข้างในมันจะมีอะไรให้เรากินไหม หรือไม่ก็แบบอาจจะราคาแพงกว่าอะไรอย่างนี้ วันนี้เราได้เป็นเบอร์เกอร์ไก่นะคะทุกคน น่ากินมาก อันใหญ่อยู่นะ ประมาณนี้ ราคาอยู่ที่ 6.9 ยูโร ตอนแรกจะกินเบอร์เกอร์ที่มันเป็นแบบตอร์ติญาข้างใน อารมณ์แบบไข่เจียวข้างในอะ แต่ว่ารู้สึกว่าตัวเองต้องการโปรตีนมาก ก็เลยสั่งเบอร์เกอร์ไก่ละกัน รสชาติโอเคเลยนะ ให้ดูบรรยากาศร้านนะคะ
ตอนนี้ สามทุ่มสี่สิบ แล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างหลัง นี่ สามทุ่มสี่สิบ ฟ้ายังแบบสว่างอยู่เลยค่ะทุกคน อันนี้เราเพิ่งได้เกตนะ เกตตรงนี้แหละ เครื่องยังไม่มา บินตอน สี่ทุ่มสี่สิบ สามทุ่มสี่สิบ เกตเพิ่งออก ซึ่งถ้าบวกไปอีก 5 ชั่วโมง ตอนนี้ก็ประมาณตีสองครึ่งหรือ 2:40 บ้านเราคือแบบ คือง่วงมากแล้วอะตอนเนี้ย <laughs> แสบตาหมดแล้วอะมันควรจะเป็นเวลานอนของเราแล้วไง แต่เดี๋ยวเราต้องรอบิน สี่ทุ่มสี่สิบ เราไปถึงที่นู่นตอนเที่ยงคืนนะคะ สู้ๆ สนามบินมีที่เล่นให้เด็กด้วยนะ สนามเด็กเล่น ถึงโปรตุเกสแล้วนะคะทุกคน 37 ชั่วโมงของเราในที่สุดก็มาถึงการเดินทางที่ยาวนานและสมบุกสมบันมาก <laughs> ตอนนี้อยู่ที่ปอร์โตนะคะ แล้วก็แต่ว่าการเดินทางยังไม่หยุดเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะต้องนั่งบัสไปอีกเมืองหนึ่งเนาะ ซึ่งจองตั๋วไว้ตอน 9:30 นะคะ ตอนนี้ 8:30 แล้ว เนี่ยรอกระเป๋าอยู่ วิดีโอนี้ก็น่าจะจบเท่านี้นะคะ เดี๋ยว ก็เจอกันวิดีโอถัดไปเนาะ ไปละ บ๊ายบาย
อันนี้ก็เป็นบัสที่เราจะขึ้นนะคะ ตอนแรกนึกว่าคันนี้ไปบรากา กำลังต่อแถวจะขึ้นแล้ว คันนี้มาพอดีเลย น่าจะคันนี้แหละ <laughs> กิวมารัส
อยู่บนรถบัสแล้วนะคะ บัสมี USB ให้ชาร์จแบตแล้วก็มี Wi-Fi ด้วยแก